ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้โผล่เข้าต้นหมากให้หมากไม้ไล่ชิง คนทะโมนเอ่ยแอบซุ่มตามพุ่มไม้ตาก็จ้องมองไปปืนไฟก็ไล่ยิง แม่ลิงเอ๋ยถูกยิงบนกิ่งไม้ กอดลูกน้อยกลอยใจเพื่อนไปเร็วจริง ร้องเรียกหา ว่ามารับลูกลิง แม่ถูกยิงพอลิงมารับไป